การสั่งของพนักงานอัยการในยุคหรือในสมัยของอดีตรองอดีตอัยการสูงสุด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งปีพศดังกล่าวเนี่ยอยู่ในยุคสมัยใดท่านก็ไปตรวจสอบเองนะครับ เอาแหละนั่นคือการดำเนินการของอัยการท่านเดิมอัยการท่านใหม่ท่านก็ให้ความเป็นธรรม คือให้สอบเพิ่มเติม สุดท้ายท่านก็มีความเห็นให้สั่งสั่งฟ้อง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ในฐานะผู้ต้องหานะครับเราก็ต้อง ดำเนินการตามสิทธิของเราที่เราจะมีต่อไปในคดีอาญานะครับจะเป็นเรื่องใดนั้นจะดำเนินการใดนั้นเนี่ยณวันนี้ผมยังไม่สามารถที่จะบอกล่วงหน้าได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับณเวลานี้ผมเชื่อว่าท่านทักษิณชินวัตรเอง ท่านก็พร้อมที่จะเข้าพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในกระบวนการยุติธรรม พิสูจน์สิ่งที่ท่านพูดว่าท่าน มีเจตนาหรือไม่มีเจตนากล่าวพาดพิงถึงสถาบันอย่างไร และก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายจำเลยนะครับซึ่งเราจะต้อง เอ่อหักล้างพยานหลักฐานซึ่งเราจะต้องทำให้เห็นว่าการสั่งฟ้องของอัยการสูงสุดท่านอำนาจนี้เนี่ยนะครับไม่สมเหตุสมผลอย่างไร นะครับนั่นคือหน้าที่ของเราในอนาคตแต่ณวันนี้ก็ก็ต้องขอบคุณนะครับสำนักงานอัยการ ที่ ได้ให้โอกาสท่านทักษิณนะครับในฐานะผู้ต้องหา ได้พักรักษาตัวเนื่องจากท่านมีอาการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ที่ต้องขอบคุณมาเนื่องจากว่า สิทธินี้ในการขอเลื่อนนี้เนี่ยไม่ใช่สิทธิพิเศษอะไร เป็นสิทธิปกติตามกระบวนการ ของผู้ต้องหาซึ่งหลายเคสก็เป็นอย่างนี้ครับแต่แต่ละเคสก็จะมีสาเหตุแตกต่างกันไป ดังนั้นสาเหตุของท่านที่ป่วยเนี่ยเขาเรียกว่าสาเหตุที่ไม่อาจก้าวล่วงได้ แล้วก็การป่วยนี้ก็มีใบรับรองแพทย์อย่างชัดเจนนะครับก็ถือว่ารับทราบทั่วๆกันแล้วนะครับ
สังคมตั้งข้อสงสัยว่าการป่วยของคุณทักษิณชินวัตรทำไมเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาใบรับรองแพทย์ลงวันที่ ยี่สิบแปด
คืออย่างนี้ครับความสงสัยของหลายคนเนี่ยก็ห้ามกันไม่ได้ แต่ความสงสัยก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ จะนำมาพิสูจน์หรือจะให้ผมตอบนะครับผมขออนุญาตที่จะตอบท่านสื่อมวลชนอย่างนี้ครับว่าเรื่องความสงสัยผมก็ถือว่าเป็นความสงสัยของแต่ละท่านไป แต่ข้อเท็จจริงที่ผมนำเสนอต่อคณะทีมทำงานของอัยการและอธิบดีอัยการคดีอาญานั้นเนี่ย คือความจริงที่ปรากฏตามเอกสารจากสถาบันการทางการแพทย์ หรือโรงพยาบาลที่มีแพทย์ที่มีใบอนุญาตรับรองแล้ว นะครับการตรวจก็เป็นการตรวจอย่างถูกต้องนะครับข้อสงสัยหรือความประจวบเหมาะหรือห้วงเวลาอย่างใดอย่างนั้นเนี่ย ผมก็ให้คิดง่ายๆครับว่า อยู่ๆวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วปวดหัว เป็นไข้ท่านรู้ไหมครับว่าท่านจะต้องเป็นวันนั้น เรื่องนี้มันห้ามไม่ได้และมันบอกไม่ได้ล่วงหน้า และอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะคิดได้ตามผมได้ก็คือว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า ท่านไปภารกิจที่ นครราชสีมา ท่านได้พบคนจำนวนมากนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า ท่านจะติดเชื้อในเวลานั้นหรือไม่หลังจากนั้นท่านก็มีอาการพอท่านมีอาการท่านก็ไปพบแพทย์เท่านั้นเองครับนี่คือความเป็นจริงครับผม
อาการของคุณทักษิณตัวอยู่ในบ้านหรือว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลมีแพทย์คอยเช็คอาการอย่างละเอียด
อ่าเอ่อถ้าถ้าคำถามนี้ได้ยินออกไมค์แล้วนะครับก็คือผมตอบได้เลยนะครับว่า อาการอยู่ระดับไหนเนี่ย คือณเมื่อวานนี้คืออาการท่านมีไข้สามสิบแปดองศา เจ็บคอนะครับและผลตรวจก็อย่างที่ปรากฏ แต่ณวันนี้ผมยังไม่ได้พบท่าน นะครับและเมื่อคืนก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดท่าน ดังนั้นอาการที่ท่านรักษาหรือท่านดำรงชีวิตอยู่อย่างไรเนี่ยผมก็คิดว่าเหมือนคนไข้ที่เป็นอาการไข้ทั่วๆไป หลายคนอาจจะเคยเป็นโควิดมาแล้วหรือหลายคนอาจจะไม่เคยเป็น ผมก็เคยเป็นมาแล้วดังนั้นผมบอกได้เลยว่าช่วงเป็นโควิดเนี่ย ก็เนื้อตัวร้อนนะครับแล้วก็ต้องรักษาตัวพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆ กินยาตามแพทย์สั่งดูอาการตามไปนั่นเท่านี้ฮะ
ด้วยประวัติของคุณทักษิณเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยป่วยหนักมากเลยตอนอยู่ที่ต่างประเทศ มีอาการติดโควิดแล้วก็ตอนที่รักษาที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจก็มีอาการมาต่อเนื่องเลยรอบนี้จะเป็นหนักตอนนั้นได้ไหมคะ
ขอบคุณครับคืออาการป่วยของท่านตอนที่อยู่ต่างประเทศป่วยโควิดเนี่ยที่นักเอ่อทางสื่อมวลชนถามว่าหนักเนี่ยนะครับอันนี้จริงครับ และการที่ท่านจะเป็นอีกครั้งเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติในทางการแพทย์นะครับหลายคนเป็นหลายครั้งได้ ดังนั้นในครั้งนี้จะหนักหรือไม่เนี่ยก็ต้องดูอาการต่อไปเพราะหมอบอกว่าให้สังเกตอาการเจ็ดวัน นะครับหลังจากเจ็ดวันท่านจะมีเอฟเฟกต์หรือมีผลข้างเคียงอะไรอย่างไรเนี่ยผมตอบไม่ได้นะครับก็ ก็ผมก็ในฐานะที่ใกล้ชิดท่านก็อยากให้ท่านหายป่วยเร็วๆครับและประชาชนหลายคนก็คงอย่างนั้น
แต่ แต่ณวันนี้เนี่ยอยู่บ้านใช่ไหมคะ
ท่านพักรักษาตัวที่ไหนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนถามว่าอยู่ที่ไหนท่านอยู่บ้านบ้านพักอาศัยของท่าน เออผมไม่ไม่ไม่รู้จักชื่อบ้านครับบ้านพักของท่านของท่าน
แสดงว่าถ้าอยู่ในในรักษาตัวอยู่ที่บ้านแสดงว่าอาการก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนักไม่ได้อะไร
อย่างนี้ครับ อาการป่วยทางโควิดปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนระยะแรกๆเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ที่จะต้องอยู่ห้องกักเชื้อกันโรคแล้วก็ห้ามคนใกล้ชิดตอนนี้มียาทั้งวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ยการที่แพทย์อนุญาตให้อยู่ที่บ้านได้เนี่ยนะครับ ผมก็ตอบอย่างที่ผมเข้าใจนะครับ ตอบสั้นๆว่า เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องดูแล ห่างจากผู้คน จึงเป็นเหตุผลที่ท่านไม่สามารถมาวันนี้ได้ ถ้าท่านมาวันนี้หลายคนก็อาจจะติดเชื้อนะครับและท่านก็ยังมีอาการไข้อันนี้เป็นเรื่องปกติจริงๆครับขอให้เห็นใจว่า คนป่วยทุกคนเนี่ยนะครับอยากพักผ่อนทั้งนั้น นะครับ
วันที่สิบแปดนะคะ
สิบแปดมิถุนายน